แล้วก็หอโหวดแตกนะคะ วันนี้ดิฉันเห็นแล้วค่ะว่าสามารถไปด้วยกันได้จริง ๆ เรียกว่าเป็นการ mix and match นะคะ และที่สำคัญเลยนั่นก็คือความหรูหรานะคะ ย่อมมาพร้อมกับอัตลักษณ์นะคะดิฉันเข้าใจเลยวันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้กลมกลืนแล้วก็ลงตัวได้เลยนะคะ
ค่ะ
มาสร้างคุณประโยชน์ให้กับเมืองร้อยเอ็ด ให้โอกาสการศึกษากับเด็กแล้วก็มอบทุนการศึกษามอบทุนทรัพย์
แมคคาเรล
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หารายได้เพื่อทำประโยชน์แก่สังคม และก็จังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ถือได้ว่าลงตัวและก็ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะ เป็นบุญตาเป็นเกียรติของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลาย ๆ ท่านสงสัยนะคะว่าเอ๊ะรถซุปเปอร์คาร์นะคะ หลาย ๆ ท่านก็ถามว่าเอ๊ะเป็นยังไงเป็นมายังไงนะถ้ารู้จักคำว่า Formula One นะคะ ก็จะเข้าใจนะคะ ในส่วนของรถซุปเปอร์คาร์ค่ะว่าเป็นยังไง
อันนี้บางท่านก็ไม่รู้จักนะคะ
ใช่ค่ะ
ฟอร์มูล่าขนาดพิธีกรยังไม่รู้เลย
เลย
ตอนที่เขาบอกว่าโอ้ยรถซุปเปอร์คาร์ชมรมแมคคาเรนคัพไทยแลนด์จะมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับเมืองร้อยเอ็ดแบบตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ ค่ะ